สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะพาไปรู้จักต้นเล็บมือนางที่มีดอกสีสวยๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากค่ะ ทุกปีต้นเล็บมือนางริมรั้วของที่ร้างในหมู่บ้านนะคะ จะออกดอกเป็นพวงๆนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ส่งกลิ่นหอม เชิญชวนให้คนที่เดินออกกำลังกายช่วงเช้านะคะ มาถ่ายรูปแล้วก็มาแวะชม ความงามของดอกไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะ ข้อมูลจากวิกิพีเดียบอกว่าเล็บมือนางเป็นไม้เลื้อยดอกหอมเป็นช่อนะคะ พบในแถบเอเชีย เถาแก่เป็นไม้เนื้อแข็ง ใบเดี่ยวรูปวีหรือรูปไข่ปลายแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบ ดอกมีลักษณะเป็นหลอดยาวประมาณสี่นิ้ว ตรงปลายดอกจะแยกออกเป็นห้ากลีบ ดอกมีสีแดงอมขาวหรือสีชมพู หลอดของดอกจะโค้งเล็กน้อย และจะมีเกสรยาวๆยื่นออกมาจากกลางดอกห้าอัน เป็นช่อสีขาว แล้วจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู มีกลิ่นหอม ผลสีน้ำตาลแดงเป็นมันมีห้าภูค่ะ เล็บมือนางนะคะ ปลูกง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นพืชที่ชอบดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดปานกลาง น้ำปานกลาง แล้วก็ปลูกได้ทุกฤดูกาลเลยค่ะ สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการใช้รากหรือเหง้านะคะ ที่ต้นอ่อนเกิดขึ้น แล้วก็แยกเอามาชำในที่ที่ชุ่มชื้นค่ะ แหม่มลดาเคยทดลองปักชำกิ่งนะคะ ใช้เวลานานเป็นปีนะคะ กว่าจะแยกมาลงกระถางได้ค่ะ สุนทรภู่เขียนไว้ในขุนช้างขุนแผนว่า เล็บมือนางกางกลีบกระทัดรัด เหมือนมือเจ้าปรนนิบัติพัดวีผัว บานเย็นบานสะพรั่งฝั่งสะบัว เหมือนเย็นเช้าเย้ายั่วอยู่กับน้อง สรรพคุณของเล็บมือนาง รากกับใบ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ใช้เป็นยาแก้ตานซางในเด็ก ใบใช้ตำพอกแก้อาการปวดศีรษะ ใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้อาการสะอึก ต้นรากใบมีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ